ครับท่านประธานที่เคารพ สส.รุ่งโรจน์ ทองศรีผู้แทนชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย ขอนำเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องตามแนวชายแดนจากการปะทะกันกับประเทศเพื่อนบ้าน อำเภอบ้านกรวดอยู่ห่างจากปราสาทตาเมือนธมที่บ้านสายโทประมาณ14 กิโล อำเภอละหานทรายอยู่ห่างจากชายแดนที่บ้านราชรักแดนประมาณ20 โล เราเคยมีเรื่องสู้รบในปี54มาก่อนซึ่งมีผลกระทบมาก ดังนั้นในเที่ยวนี้ภาคเอกชนได้รวมตัวกันโดยมีท่านเนวินได้ทำบังเกอร์หลบภัยที่อำเภอบ้านกรวด89 จุดอำเภอละหานทราย15 จุด และมีการซ้อมหลบภัยในบังเกอร์และการวางแผนอพยพให้ออกพ้นวิถีจรวดที่สนามช้าง เมื่อเกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นในวันที่ 24 พี่น้องชาวบ้านกรวดได้อพยพออกไปประมาณ 30,000 คนไปที่สนามช้างวัดและโรงเรียนจรวดลงที่อำเภอบ้านกรวด241 ลูกอำเภอละหานทรายวันที่ 26จรวดลง1ลูก ทำให้มีพี่น้องอพยพออกไปอีกประมาณ 30,000 คน ซึ่งศูนย์พักพิงสนามช้างและศูนย์อื่นได้มีท่านเนวินและภาคเอกชนได้ช่วยกันดูแลในเรื่องที่พักอาหารและสาธารณสุข และมีภาคเอกชนจากทั่วประเทศได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบต้องขอชื่นชมและขอขอบคุณภาคเอกชนมากๆครับคนไทยไม่ทิ้งกัน ทางพม.ได้จัดลงทะเบียนเพื่อที่เบิกจ่ายเงินช่วยเหลือผู้อพยพครอบครัวละ 3,000 บาท และมีผู้ลงทะเบียนจากทุกศูนย์ประมาณ 20,000 ครอบครัวฝากดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะเขาเดือดร้อนมากจริงๆครับ ในขณะที่พี่น้องอพยพออกไปทางพื้นที่ได้จัดชุดเฝ้าระวังหลัง จัดเวรยามลาดตระเวนรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อให้ความช่วยเหลือและดูแลทรัพย์สินของประชาชนที่อพยพออกไป โดยมีนายอำเภอปลัดอำเภอตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรนายกและชรบทำงานกันตลอด24 ชั่วโมงจนถึงปัจจุบันเพราะเหตุการณ์ยังไม่แน่นอน ฝากเรื่องชรบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านด้วยครับที่เป็นกำลังหลักที่เข้มแข็งชรบควรมีค่าตอบแทนเหมือนอสม.ที่เขาดูแลพื้นที่อย่างดีเยี่ยม รักและหวงถิ่นในวันที่พี่น้องต้องอพยพละทิ้งบ้านเรือน ขอคารวะทหารกล้าผู้ปกป้องผืนแผ่นดินไทยทุกๆนาย ทหารกล้าจากอำเภอละหานทรายนายสิบตรีกองประจำการธีรยุทธ์กระจ่างทอง คนไทยรักกันคนไทยไม่ทิ้งกันภูมิใจในความเป็นคนไทย เราจะสู้ไปด้วยกันครับ